ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญา
เดือนเพ็ญ สวยเย็นเห็นอาราม นภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์
เสียงแคนกล่อมเสียงสุง ตุงลุงตุงอะไรนะแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้วอ่อมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานนอ บ้านของเฮา
จากน้องไปไกล อยู่แห่งไหน ดวงใจพี่นี้เป็นห่วง พี่ยังรัก พี่ยังห่วง ยังเป็นห่วงห่วงเธอเหมือนดังดวงใจ ขอบฟ้า กันกลาง ใช่ขีดขวางแนวทางแห่งรักเราได้ สุดขอบฟ้ากันเพียงไหน ยังคงได้หวนคืนรับขวัญแก้วตา
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร และสุดท้ายที่ในหัวใจ มันรับรอง
เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บเอาการเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตน หนึ่งคนชีวิต แสนสั้น เจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตาย ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้ม เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้ม เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มั่นคงไว้ดังเช่นตะวัน
รู้ไหมว่าพนักงานกระทรวงสาธารณสุขจะต้องประเมินอะไรบ้าง
Competency ออนไลน์ค่ะ
ดีมากเลยค่ะ แล้วอะไรอีกคะ
PMS ค่ะ
เออธงชัย หัวหน้าดีใจด้วยนะ ที่สอบได้เป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุข ดีใจไหม อืม
ครับผม
แล้วก็ทีนี้ธงชัยจะต้อง ได้ทำงานมากขึ้น
ครับผม
แล้วก็รับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญ
ครับผม
ได้เงินเดือนขึ้นเยอะด้วยนะ
ครับผม
ได้เงินเดือนขึ้นด้วย
ครับผม
ทีนี้ต่อไปนี้เนี่ยธงชัยเป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุข
ครับผม
เวลา
ครับผม
ประเมินผลงาน ก็จะต้องมีแบบฟอร์ม มีแบบฟอร์มประเมินผลงาน
ครับผม
เหมือนที่เขาเคยทำกัน ที่เขาเรียก PMS นะ เคยได้ยินไหม มันแปลว่าอย่างมันย่อมาจากอย่างอาว่าเบิ้ง
ครับผม
PMS นะ
Performance Management System
Performance Management System
ครับผม
โอเคเนาะก็คือมันจะเป็น วิธีการประเมินผลงานที่เราทำให้มีหลักฐาน
ครับ
เขียนมาเขียนมาปีหนึ่งทำสองครั้ง
ครับ
ว่าเราทำอะไรบ้างทำแล้วได้อะไร
ครับ
ผลงานเป็นอย่างไร
ครับ
เราจะเอามาประกอบ ความดีความชอบประกอบการขึ้นเงินเดือนแต่ละปี
ครับ ครับ
โอเคเนาะ เอาละบัด
และในปีงบประมาณนี้ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานี มีผู้เกษียณอายุราชการจำนวน1ท่าน คือ นายบุญกองวรรณลี เกิดวันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2496 สมรสกับนางคำผองวันลี มีบุตรธิดาจำนวน 5 คน เริ่มรับราชการครั้งแรกที่กรมควบคุมโรคติดต่อ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2523 ปฏิบัติงานในตำแหน่งพนักงานเยี่ยมบ้าน ที่อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันปฏิบัติงานในตำแหน่งพนักงานเยี่ยมบ้าน ระดับส2 ที่หน่วยควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 7.1.2 อำเภอศรีเมืองใหม่ ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 7.1 จังหวัดอุบลราชธานี มีคติประจำใจคือ งานคือชีวิต ชีวิตคืองาน พวกเราชาวสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานี ขออวยพรให้ท่านมีสุขภาพชีวิตที่ดี งานที่ท่านรับผิดชอบเราจะขอรับไม้ต่อจากท่านจะสานต่อเพื่อให้ประชาชนที่พวกเรารับผิดชอบมีสุขภาพดีต่อไป
เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ